อีกสิบทีนะคะ bet สามสิบบาทนะ รอบนี้มาดูซิว่าจะแตกดีหรือเปล่า อุ้ย ทุกคน มาแล้ว เอ้ย พอเปลี่ยน bet ปุ๊บก็แตกเลยอะทุกคน เจ็ดพันแล้วนะ ไก่จ๋ามีรวมอยู่ตอนนี้เกือบหมื่นแล้วทุกคน เออ พอเปลี่ยน bet เท่านั้นแหละ สามสิบบาทนะคะ มีหมื่นสามแล้วว่ะ เฮ้ย มาอีกนะจ๊ะโอ้โหวันนี้ก็เฮงอยู่นะ เกมใหม่ไม่ธรรมดานะ แป๊บๆขึ้นไปหมื่นเจ็ดแล้วทุกคน โอ้โห ไปอีกหมุนอีกหนึ่งครั้งจะได้เท่าไหร่ จบที่สองพันสองนะทุกคน โอ้โหเกมใหม่ อันนี้ ได้อยู่นะทุกคน ไม่ธรรมดานะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็มาเล่นกันได้นะคะ